สวัสดีทุกคนกลับมาอีกครั้งกับช่องกระเตนพาไป แล้ววันนี้กระเตนจะพากันไปที่ปราสาทสด๊กก๊อกธมจังหวัดสระแก้วอำเภอโคกสูงนะ ถ้าเกิดใครเคยมาแล้วจะบอกว่าที่เนี่ยค่อนข้างจะสวยใช่ไหมเพราะว่าเป็นโบราณสถานที่ค่อนข้างจะเก่าแก่มากๆ โอเค ถ้าเกิดใครเคยไปแล้วมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะ ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยไปก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปด้วยกันเลย ไปกัน
แล้วตอนนี้เราอยู่หน้าปราสาทสด๊กก๊อกธมกันแล้วนะ ซึ่งเป็นปราสาทขอมและโบราณสถานที่อันใหญ่มาก และสำคัญที่สุดในจังหวัดสระแก้ว ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หนองหญ้าแก้ว เมื่อเราเข้ามาเราจะเห็นตรงนี้เลยเป็นอุทยานประวัติ ก็คือสด๊กก๊อกธมจะเป็นแผนที่นะ และเมื่อเราศึกษาแผนที่เรียบร้อยดีแล้ว เราก็เตรียมเดินเข้าไปทางด้านในของปราสาทสด๊กก๊อกธมกันต่อเลย และนี่เราก็จะพาไปดูภาพโดยรวม บรรยากาศค่อนข้างดีเลย ที่นี่นะเขาจัดเป็นปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกของประเทศไทย ในปี 2539 ถึง 2553 ซึ่งกรมศิลปากรได้สำรวจเป็นโบราณสถาน และอนุรักษ์ พัฒนาปราสาทสด๊กก๊อกธมในปี 2560 ซึ่งกรมศิลปากรประกาศจัดตั้งปราสาทสด๊กก๊อกธมเนี่ยขึ้นมาเป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งใหม่เลยนะ และเมื่อเราเดินเข้ามาตรงหน้าปราสาทเราจะพบกับแผนผังปราสาทสด๊กก๊อกธมเป็นจุดที่1อันเนี้ยปราสาทเนี้ยจะตั้งอยู่ในพื้นที่รอยต่อระหว่างไทยและกัมพูชานะ และตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินเข้าไปตรงปราสาท รู้ไหมว่าปราสาทสด๊กก๊อกธมเนี่ยสร้างด้วยหินศิลาแลงตามลักษณะศิลปะของแบบคังปาปวนในคริสตศตวรรษที่ 11 ในสมัยพระเจ้าอุทัยทิตวรมันที่ 2 ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของปราสาท จะมีคำจารึกเป็นภาษาสันสกฤตความยาว 340 บรรทัด ระบุเป็นความหมายของการก่อสร้างปราสาทแห่งนี้ และทุกคนรู้ไหมว่าศิลาจารึกสด๊กก๊อกธมเนี้ยมีการจดบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ของชนชาติขอมเป็นระยะเวลานานถึง 200 ปี จากรัชสมัยพระเจ้าวรรามันที่ 2 หรือในปีพ.ศ. 1345 ถึง 1393 กษัตริย์ผู้สถาปนาอาณาจักรเมืองพระนคร และเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองเป็นระบอบเทวราช ในจารึกได้กล่าวถึงกษัตริย์อีกหลากหลายพระองค์ จนถึงในสมัยพระยาทิตวรมันที่ 2ทุกคน และเมื่อเราเดินผ่านช่องทางตรงนี้ที่จะเป็นจุดเชื่อมไปอีกปราสาทหนึ่ง ตรงนี้จะบอกว่าเย็นมากๆเลยนะ ลมเข้าทางด้านบนด้านซ้ายด้านขวาก็คือทั้งมุมเลย โอเค แล้วก็ด้านนี้พอเราเดินเข้ามาแล้วใช่ไหมแล้วก็จะพบกับปราสาทอีกปราสาทหนึ่ง จะบอกว่าใหญ่มากๆเลยนะ
เป็นยังไงบ้างทุกคน
ปราสาทสด๊กก๊อกธม มีประวัติที่ค่อนข้างจะดีเลยใช่ไหมล่ะ หลายๆอย่างเต็นเองก็ยังไม่เคยรู้เลยนะ ก็เพิ่งจะมารู้ในคลิปนี้นั่นเอง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เต็นด้วยนะ แล้วพบกันอีก บ๊ายบาย